วันเสาร์นะครับไม่ควรมีตัวอักขระต่อไปนี้อยู่ในชื่อเพราะเป็นกาลากินีควรจะเปลี่ยนชื่อด่วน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 เลยนะ วันเสาร์กาลากินีได้แก่ดอชดาตอประตักทอสันฐานทอนางบุญโททอพุเท่าและนอนเนนครับอีกครั้งนะฮะดอชดาตอประตัก ทอสันฐานทอนางบุญโททอพุเท่าและนอนเนนครับ พี่เล็กเฉลียวนะไม่มีกาลากินีชื่อนี้เบื้องต้นผ่านนะครับทีนี้เรามาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าพี่เล็กเฉลียวเป็นคนแบบไหนนะฮะ เริ่มต้นจากตัวพี่เล็กก่อนเลยนะครับพี่เล็กเฉลียวนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสำเร็จในเรื่องทางการเงินคือหาเงินง่ายนะครับหมุนเงินคล่องเดี๋ยวทางนั้นเข้ามาเดี๋ยวทางนี้ออกไป แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาที่แบบถึงขนาดขาดมือเยอะๆในเรื่องของการเงินเพราะว่าส่วนใหญ่มักจะมีโอกาสทางการเงินที่ดีกว่าท่านอื่นต่อให้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีไม่มีไม่พอไม่พอสุดท้ายก็ผ่านมาได้เรียกได้ว่าค่อนข้างจะมีในเรื่องของการที่เรียกว่าโอกาสที่ดีทางการเงินหาเงินได้เก่งนะครับหาเงินได้เร็วมีโอกาสประสบความสำเร็จทำให้นั่นก็เหมือนจะมีคนช่วยอะไรอย่างเงี้ยช่วยซื้อช่วยหาช่วยทำในเรื่องของทุนทรัพย์หรือสิ่งของต่างๆนะอยากได้อะไรมักจะประสบความสำเร็จได้หรืออาจจะได้มรดกทุนทรัพย์ที่ดีเนี่ยจาก คนทั่วไปหรือว่าอาจจะได้มรดกจากเครือญาตินะครับมีไว้ ในมือแต่ถามว่าไม่ได้บอกว่าเป็นชื่อที่ทำให้รวยนะแต่ก็มีการเงินที่ดีก็แล้วกันไม่ถึงขนาดแบบย่ำแย่นะรวยในระดับหนึ่งแบบนี้ละกันรวยในระดับหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> นะก็ถือว่าเป็นคนที่มีโอกาสที่ดีมีโอกาสพิเศษทางร่างกายทางด้านการเงินเนาะค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับมักจะมีคนช่วยเหลือหรือให้การอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินที่ดีนะต่อไปนะครับ ต่อไปนะ คุณแฟนนะครับคุณแฟน นะคุณแฟนของพี่เล็กเฉลียวกรอบงามนะฮะจะเป็นคนที่ให้ความรู้หรือว่าให้คำปรึกษาเราได้ดีนะในขณะที่เรากำลังคิดไม่ออกบอกไม่ถูกจะทำยังไงคุณแฟนก็มักจะให้คำปรึกษาเราได้นะครับและในขณะเดียวกันคุณแฟนของพี่เล็กเฉลียวเนาะก็มาจะให้ ความรู้นะครับและคอยชี้แนะแนะนำด้วยหรือในทางกลับกันตัวพี่เล็กเฉลียวเองก็ให้การแนะนำเขาชี้ทางเขาว่าอย่างนั้นสิคุณอย่างนี้สิคุณประมาณอย่างนี้ถ้ามีแฟนนะแต่ถ้าไม่มีแฟนนะครับก็จะพูดในเรื่องของหุ้นส่วนนะหรือว่าคนที่มาร่วมนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจด้วยกันก็จะต่างคนต่างให้ความรู้ซึ่งกันและกันแต่ว่าเราจะได้ไอเดียจากเขาส่วนหนึ่งครับเขาก็จะคอยสอนคอยให้ความช่วยเหลือและอุปถัมภ์เอ็นดูเรามากเพราะฉะนั้นมีคุณแฟนที่ดีครับ ต่อไปนะครับเรามาดูลูกบ้างหรือว่าน้องบ้างหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะที่เรียกว่าลูกหลานบริวารนะดูบริวารกันบ้างนะครับก็จะมีลักษณะที่เรานะพี่เล็กจะเกรงใจลูกหลานไม่อยากให้ลูกให้หลานลำบากไม่อยากให้ลูกให้หลานมีปัญหาก็อยากให้ลูกหลานนั้นสุขสบายเราก็เลยมักจะเกรงอกเกรงใจเขาอยากให้เขามีอะไรที่มันดีขึ้นเนี่ยนะครับแล้วก็เขาเองก็เป็นคนที่แบบทันสมัยมีอะไรก็ตามพี่เล็กเฉลียวอาจจะได้ในเรื่องของการได้ความรู้จากเด็กๆนะว่าอ๋อสมัยนี้มันมีแบบนี้ด้วยนะสมัยนี้มันมีแบบนี้ด้วยนะคอยให้ความรู้ในเรื่องของที่มันทันสมัยจนทำให้เราเข้าใจในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกสมัยปัจจุบันนะครับเขาก็จะให้ความรู้เราด้วยให้การแนะนำเราด้วยแล้วก็บางทีเนี่ยเอามือถือมาสิแม่เอามือถือมาสิพี่เอามือถือมาสิเดี๋ยวหนูทำให้อะไรแบบนั้นเลยเนี่ยถือว่าดีในเรื่องแบบนี้นะครับเราก็อย่างที่บอกครับเราอาจจะเกรงใจเขาแต่ส่วนใหญ่ลูกๆหลานๆมักจะแข็งนะแข็งในที่นี้อาจจะเป็นแบบพูดห้าวๆกับเราหรืออาจจะพูดอะไรที่มันทำให้เราสะเทือนใจบ้างบริวารเราอาจจะแข็งกว่าเราดวงบริวารแข็งกว่าเราเพราะฉะนั้นถ้าดวงบริวารแข็งกว่าบางครั้งเราอาจจะต้องเกรงใจเขามากๆไม่อยากเขาเองเขาหงุดหงิดแต่เราจะเก็บความเสียใจไว้เองนะครับ เมื่อดูดวงบริวารไปแล้วเรามาดูดวงผู้ใหญ่กันบ้างนะครับผู้ใหญ่ของพี่เล็กเฉลียวกอบงามเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับหาไม่เจอหาโอเคเช่นเดียวกันพี่เล็กจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาหาเป็นรู้ว่าเขาเป็นคนยังไงบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่อยากให้ผู้ใหญ่นะเสียความรู้สึกกับเราเราก็อ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักเข้าหารู้จักพูดรู้จักคุยกับผู้ใหญ่เกรงใจผู้หลักผู้ใหญ่เป็นมากๆเลยและผู้หลักผู้ใหญ่ส่วนใหญ่นะที่เข้ามาก็มาจากคุณพ่อคุณแม่เราอย่างเงี้ยนะก็จะมีคนนับถือมีคนนับหน้าถือตาในระดับหนึ่งเลยนะครับนะมีชื่อเสียงในระดับหนึ่งมีคนเกรงอกเกรงใจรวมถึงเราด้วยนะครับนะสุดท้ายเพื่อนสนิทนะฮะ เช่นเดียวกันเพื่อนสนิทนะครับเราก็มักจะเป็นคนโอ้ยพี่เล็กเฉลียวที่เป็นคนขี้เกรงใจเนาะเพื่อนสนิทมีไม่เยอะนะครับมีประมาณหนึ่งที่สนิทจริงๆหรือว่าเข้าอกเข้าใจกันจริงๆก็ไม่มากแต่เราจะใช้อะไรทิ้งเราก็เกรงใจเขาส่วนใหญ่เขาอาจจะแบบว่าไว้วานเราหรือว่ามีการช่วยเหลือเรามากๆนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะเกรงใจเขาพอสมควรในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เพื่อนๆของพี่เล็กเฉลียวเนี่ยก็จะเป็นคนที่มาจะมีบริวารมีความ มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งมีคนเกรงอกเกรงใจเขานะครับแล้วก็เป็นกลุ่มเพื่อนที่มาจะพูดห้วนๆเข้าใจกันไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะแต่เราเข้าใจกันนะโดยรวมชื่อนี้นะครับของพี่เล็กเฉลียวกอบงามถือว่าเป็นชื่อที่แข็งนะทำให้พี่เล็กเฉลียวกอบงามกล้าได้กล้าเสียลุยชนนะแล้วก็อย่ามาเพ้อเจ้อกับพี่เยอะ พี่เล็กเฉลียวจะเป็นคนที่แบบว่าอยากเพ้อเจ้อกับพี่เยอะพูดมาตรงๆเอาไงเอากันใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่แล้วพี่ก็เป็นคนที่มีจิตใจดีในเรื่องของการชอบช่วยเหลือผู้อื่นให้คำแนะนำลองทำอย่างนั้นสิขายก๋วยเตี๋ยวสิลองแบบนี้สิให้คำปรึกษาอยู่เสมอๆและชี้แนะนะครับกับคนทั่วไปนะและที่สำคัญพี่เล็กเฉลียวเป็นคนหาเงินเก่งและมีความรับผิดชอบที่ดีเลยเนี่ยสำหรับชื่อนี้มองว่าแข็งลุยอดทนนะครับอาจจะขาดเสน่ห์ไปหน่อยนึงเนาะก็ถ้าเป็นไปได้ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อก็ได้ครับพี่เล็กเฉลียวนะไม่ต้องเปลี่ยนชื่อว่าเป็นชื่อที่แข็งแล้วก็ลุยอยู่แล้วถือว่าเหมาะกับพี่เล็กเฉลียวกับงามครับ